ฝากถึงให้เขาได้ทำหน้าที่แทนคนไทยให้ดีที่สุดนะครับ ทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ทั้งในส่วนของ การแข่งขันและก็มิติของ วัฒนธรรมของทีมเราในเรื่องของการมีสัมมาคารวะความมีวินัยความเป็นทีมใจสู้ แล้วก็เรื่องของ การไหว้การอ่อนน้อมนะครับหรือก็การยิ้มแย้มแจ่มใสซึ่งเป็นเสน่ห์ของทีมเรานะครับไม่แพ้ ผลการแข่งขันเช่นเดียวกันก็อยากจะให้ทุกคนได้ทำหน้าที่ในทุกๆมิตินะครับให้ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วก็ให้ดีที่สุดนะครับในสนามแรกเนี่ยสิ่งที่ค่อนข้างจะเป็นห่วงพวกเราก็คือในเรื่องของการเดินทางนะครับเพราะว่าต้องปรับเปลี่ยนเวลามันคนละคนละขั้วกันเลยนะครับคนละขั้วกันเลยก็เลยอาจจะต้องให้นักกีฬาได้พึงระวังในเรื่องของการเดินทางการปรับเวลาเป็นหลักนะครับสำหรับงานแรกสนามแรกเนี่ยก็ตั้งเป้าเป้าหมายไว้นะครับว่าอย่างน้อยๆเราก็น่าจะมีโอกาสนะครับได้สักสอง ชัยชนะสักสองครั้งนะฮะนะครับในแมตช์กับเกาหลีหรือแคนาดาเนี่ยนะครับเราก็น่าที่จะสู้กันได้นะครับส่วนทีมอื่นเราก็สู้นะครับไม่ใช่ไม่สู้นะครับแต่ว่าก็ก็ถือว่าเขาอยู่ในเกณฑ์ที่มีมาตรฐานที่ดีกว่าเราอยู่ในระดับโลกที่ดีกว่าเราแต่เราก็พร้อมที่จะสู้ครับนะครับเพื่อทำหน้าที่แทนคนไทยให้ดีที่สุดนะครับก็ทุกคนก็สัญญาครับ ว่าจะรวมพลังกันนะครับด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจก็เชิญชวนครับแฟนกีฬาวอลเลย์บอลพี่น้องชาวไทยได้ติดตามชมนะครับเชียร์ให้กำลังใจ พวกเราทุกคนจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬาอย่าลืมกด Subscribe YouTube Thairath Sport ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนครับ